นี้นะคะ ไปติดตามบรรยากาศการลอยกระทงที่จังหวัดขอนแก่นกับคุณสิทธิกรกันต่อเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณระวีวรรณครับมาติดตามบรรยากาศเทศกาลลอยกระทงที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างครับซึ่งจุดที่ผมยืนรายงานอยู่ณขณะนี้อยู่ภายในบึงสี่ฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับมีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมงานสืบสานประเพณีครับตลอดสามวันที่ผ่านมามีประชาชนเดินทางมาร่วมงานกว่า สามแสน คนโดยแนวคิดในปีนี้คือวิถีชีวิตแห่งอีสานสี่ฐานมูเตรูนำความเชื่อเรื่องพุทธพราหมณ์ผีมาผสมผสานร่วมสมัยสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนที่มาร่วมงานครับและด้านหลังของผมณขณะนี้คือโคมไฟกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ดวงที่ส่องสว่างในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองสร้างความสวยสดงดงามครับ บรรยากาศงานลอยกระทงในบึงสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่นเต็มไปด้วยความคึกคักกับสีสันไฟที่สวยงามของทิวโคมไฟกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ดวงถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาโดยฝีมือจากนักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยนำมาประดับตกแต่งอย่างสวยงามรวมถึงประทีปกระทงบกกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดวงมองจากมุมสูงสร้างความยิ่งใหญ่อลังการรวมไปถึงกระทงยักษ์น้ำพุวิมานนคราชขนาด สิบห้า เมตรและเรือไฟขนาด สามสิบ เมตรสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมงานต่างเก็บภาพเป็นที่ระลึก จากนั้นช่วงเย็นที่ผ่านมามีขบวนพาเหรดแห่กระทงสุดตระการตาของแต่ละคณะมีทั้งกระทงเล็กกระทงใหญ่พร้อมกับนางนพมาศสุดสวยซึ่งในคืนนี้จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการโดยผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานและมีพิธีแจกผ้ามงคลที่ระลึกงานสี่ฐานจากพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยเกจิชื่อดังของภาคอีสานพร้อมกับชมการแสดงโขนสยามและโขนอีสานการประกวดนางนพมาศการประกวดนางฟ้ามอดินแดงหรือ Miss เค เค ยู Angel การแสดง The Winner Show และชมการแสดงหมอลำกรซึ่งกิจกรรมในปีนี้มีถึงสี่เวที ทั้งนี้เทศกาลงานลอยกระทงในปีนี้มีแนวคิดวิถีแห่งอีสานสี่ฐานมูเตลูจากกระแสการท่องเที่ยวเชิงความเชื่อและศรัทธาที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้เติบโตโดยมุ่งเน้นนำเสนอวิถีชีวิตอีสานและความเชื่อพุทธพราหมณ์ผีในรูปแบบร่วมสมัยสร้างสรรค์กิจกรรมที่ผสมผสานระหว่างประเพณีดั้งเดิมกับความทันสมัยเพื่อสืบสานและต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรมให้คงอยู่คู่สังคมไทยผ่านการออกแบบประดับประดาตกแต่งขบวนพาเหรดต่างๆเช่นผีบักหวดซึ่งได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์จากรากเหง้าของคนอีสานในอนาคตจะต่อยอดเป็นธุรกิจเชิงสร้างสรรค์ต่อไป สำหรับงานสี่ฐานเฟสติวัลบุญสมมาบูชานาคจัดต่อเนื่องเป็นปีที่สี่นอกจากการจัดกิจกรรมต่างๆแล้วภายในงานยังเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงภายในบึงสีฐานคาดการณ์ว่ามีนักท่องเที่ยวมาร่วมงานกว่า สามแสน คนซึ่งจะส่งผลต่อรายได้ที่เกิดขึ้นในจังหวัดกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท ด้านนักท่องเที่ยวต่างเดินทางมาร่วมงานลอยกระทงในปีนี้ได้ให้ข้อมูลว่าตั้งใจมาร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยและยังเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นที่ดีให้คงอยู่ตลอดไป
ว่าถ้าไม่มีน้ำก็คือไม่มีเราไม่มีชีวิต ตรงนี้ถ้าเราเคยทำอะไรที่ผิดพลาดพลั้งไปก็เราก็จะได้ย้อนกลับไปนึกถึงแล้วก็แก้ไขค่ะ อย่างเช่นเรื่องขยะเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ช่วยกันรณรงค์ให้มีแม่น้ำอยู่กับเราตลอดไปค่ะ แล้วก็ หลาย ๆ อย่างก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะก็ตัดสินใจพาครอบครัวมา แล้วก็เลือกสถานที่แห่งนี้ เนื่องจากว่ามีหลายจุดที่ให้ชื่นชม และมีเกี่ยวกับวัฒนธรรมหลาย ๆ มุมมองค่ะ ที่นี่เหมาะที่สุดแล้ว
ก็วันนี้นะคะของมขนะคะเขาจัดงานยิ่งใหญ่มากเลยแสงสีเยอะแยะอยากให้เพื่อนๆพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะมาลอยกระทงกันที่นี่ค่ะ
ครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใกล้เคียงกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับสามารถเดินทางมาร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงได้นะครับซึ่งงานจัดถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาครับและนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ภาคใต้ไปชมเทศกาลลอยกระทงที่จังหวัดภูเก็ตกับคุณเพลินพิชชูเสนครับ
ขอบคุณค่ะคุณสิทธิกรคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ชายหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งที่นี่มีการสร้างสระน้ำชั่วคราว